สวัสดีค่ะคุณผู้ชมก็รับมาพบกันอีกเช่นเคย เปิดด้วยเจ้าเสี่ยวฟูที่ จะบอกว่าแอบหนีมานอน ไม่น่าใช่เต็มใจมานอนด้วยความยินดีอย่างยิ่ง ที่นอนใครไม่รู้แหละนอนไปหมดไม่ได้สนใจ แล้วก็มาเจอคุณแม่ลูกอ่อนสามสีท้องเธอดูป่องๆนะแต่เธอเพิ่งคลอดลูกเมื่อเดือนที่แล้วเอง คือนางน่ะเป็นแมวน่ารักแล้วคนไม่ได้กลัวคนเลยเขาคืออ่อนๆยังไงล่าสุดทิ้งตัวเล่นโอ้โห ทุกเต้าก็คือเต็มไปด้วยลูกๆที่ดูดดื่มเหลือเกิน มาตัวเปล่าไม่คิดว่าเจออยู่ตรงนี้ไง ก็เลยไม่ได้ถืออะไรมาให้กิน และตัดภาพมาที่เช้าวันต่อมาบรรยากาศที่บอกว่าดีในวันนั้น วันนี้คือร้อนชิบหายเลยเนี่ยมีเรื่องจะเล่าให้ฟังคือเป็นปัญหามากเลยนะไม่รู้ใครเจอปัญหาเหมือนกันหรือเปล่าแต่ว่าอยากให้คนดูให้จบนะถึงจะเจอปัญหาตรงนี้ อันนี้คือเป็นบรรยากาศยามเช้าแล้วก็คือแมวก็จะอยู่ข้างบนบ้านที่จะรอกินข้าวล่าสุดก็คือไก่เขามานอนในกรงแมวค่ะต้องเอาไม้มาคั่นไว้ไม่ให้ไก่เข้าไปในกรงแมวที่ลับเล็บอันวงกลมที่ซื้อมาแม้ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่แต่ก็ใช้อยู่มันน่าจะไม่ดีเท่าไอ้วงรีวงรีนี่คือดีนะแมวชอบมากเลยแต่วงกลมนี่คือมันน่าจะนอนไม่ค่อยสบายตัวเท่าไหร่นั่งรอแล้วรออีกรออย่างนั้นรออย่างนี้รอไปเถอะรอยังไงก็ไม่ได้กินสักทีความหิวโหยทำให้แมวตาลายเนอะล่าสุดจะไปแทะเอ้ยจะให้เขาแทะแทบจะกิน เขาเรียกว่าอะไรนะที่ลับเล็บแต่ว่าอันนี้มันเป็นกระดาษมันก็ดีกว่าพลาสติกเนาะแต่ว่าแมวคันแค้วนะแมวไม่ได้กลืนลงท้องนะแล้วเตียฟูนี่ล่าสุดไปแยกไม่ออกอันไหนห้างแมวอันไหนไม้ล้อแล้วเหรออร่อยทุกคำเข้าแค้วทุกดอกเนาะเอ้ยมันจะไปติดที่แค้วนะต้องไปง่าย่างงัดออกมาให้อีกอันใหม่มันก็แค่งานส่วนอันเก่านี่คือโอ้ยชอบถูกสเปคปากมากเลยละสิคือแมวบ้านนี้เขาสืบทอดกันมาเป็นทอดๆนะแม่กัดลูกกัดกัดมาทุกตัวยันยิ่งยอปากกระเป๋ายิ่งชุบนี่เป็นไงล่ะฉันชนะนี่แง่หูดังไปเลยสำหรับคนที่มีเพื่อนน้อยและเป็นคนที่ขยันพูดพูดมากพูดคนเดียวกันมีแมวอยู่ด้วยถือว่าตอบโจทย์มากเลยพูดกับแมวไม่มีใครว่าเราได้ก็คือให้แมวกินข้าวเสร็จแล้วก็จะต้องมีแก่ยาให้ไปด้วย1เม็ดเนาะสัปดาห์นึงก็จะกิน1วันถึง2วันและทีนี้ก็มีพัสดุบอกว่าผมมาส่งของคุณครับสกุลโอ๊ตกล้วยกระเป๋าอยู่ตรงไหนอ๋อบอกอยู่ตรงนี้ค่ะเดินเข้าไปตรงนี้เลยค่ะโอ้โหแก่บาก็คืออันนี้เป็นของจากผู้ใหญ่ที่ส่งมาให้ตอนแรกเปิดมาอ๋ออันนี้ที่เขาเอาไว้ใช้ถ่ายรูปหน้าใสขึ้นมาเชียวด้านนี้ไปที่ลับเล็บแมวหรือเปล่านุ่มมากเลยเหมาะแก่การนอนมากนี่อวดแมวไปหนึ่งทีแต่ด้านนี้หันมาหน้าพองจ้ะได้แล้วอุปกรณ์ในการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ <laughs> เห็นไหมคือแบบหน้ามันแตกต่างกันมากเลยนี่แหละ 2 in 1 ได้ใช้ประโยชน์หลายอย่างมากมาและของชิ้นต่อไปนั่นก็คือนี่ของเล่นแมวต่อยากและทีนี้ไม่รู้ต่อยังไงด้วยและชิ้นต่อมานั่นก็คือที่ลับเล็บวงรีนี้ก็คือถึงแม้สภาพมันเหมือนจะพังแต่ว่าเรายัดเข้าไปได้ใช้ได้เหมือนเดิมทุกคนไม่มีปัญหาในการใช้แต่พอไปอ่านหน้าซองพบว่ามันต้องมี4ชิ้นนะหายไปชิ้นหนึ่งนี่ไม่แน่ใจแล้วว่าร้านลืมหรือว่าตั้งใจโกงคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ดูอยู่คือร้านเขาแพ็คของให้มาไม่ครบนะคะแล้วสามารถทำเรื่องของเงินคืนได้ในส่วนที่สินค้าตัวนั้นที่เราไม่ได้นะคุณผู้ใหญ่ใจดีที่อุตส่าห์ดูที่อุตส่าห์ส่งของมาให้แมวเราเล่นแต่ก็คือร้านทำไมเป็นแบบนี้เนาะนี่รอบที่แล้วก็โดนเหมือนกันคือเป็นคนที่มีความรู้แต่ว่ารู้แค่น้อยนิดเนาะต้องมาปฏิปต่อของเล่นให้แมวต่อยังไงแล้วให้มันเขาล็อกมีตบทีนึงพังซะเลยเนาะแมวบ่ได้เล่นซ้ำโอ้ยแต่ว่ามันไม่พังนะคะคุณผู้ชม มือแรงไปหน่อยแต่ว่าไม่พังไม่พัง พอต่อเสร็จแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย Amazing มากบอลมันไม่เหี่ยออกมาจากอันนี้เลย ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เปิดประสบการณ์ใหม่ๆให้กับทาสคนนี้นะคะ ชอบมากเลยตอนนี้ยิ้มเป้ยๆแล้วเฮ้ยวิวัฒนาการใหม่ที่เราเพิ่งรู้แต่คนอื่นเขารู้ไปทั่วโลกแล้วก็ช่างค่ะซื้อให้หลานไว้เล่นดีไหมสักอันหนึ่งเนาะต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆเลยที่รักเรียนดูก็คือหาของดีๆใหม่ๆมาให้ทาสได้ตกตะลึงตลอดเลยแมวก็ตะลึงแล้วตอนนี้นะดูเห็นไหมเล่นชอบใจ แต่ก็ตกใจอยู่ของเล่นใหม่ไงแมวเขาก็คอยมองคอยจ้องอยู่ว่าเฮ้ยต้องเล่นยังไงนี่เล่นแบบนี้เลยบุญเต้ๆไปกับผู้ที่เห่อของเล่นใหม่ไม่รู้ใครเห่อใครแหละแต่ตอนนี้ทาสก็เห่อเหมือนกันฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เลยเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye